จริงว่าการจะได้พูดเรื่องเหตุการณ์ที่เป็นประวัติศาสตร์การต่อสู้ เราเลือกห้วงเวลายากลำบากมาก หลังจากเหตุการณ์ใหม่ๆ เราอาจจะได้ใช้วิธีการแถลงข่าว การปราศัย การอภิปราย ในที่ประชุมสภา หรือตามสถานที่ต่างๆก็ตาม แต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า หลังจากนั้น การจะหยิบยกเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อ10 ปีที่แล้วนั้น เป็นเรื่องยากลำบาก วันนี้ 20 พฤษภาคม เมื่อ 10 ปีที่แล้วนั้นนะครับ ผมอยากจะเล่ากับท่านทั้งหลายฟังอย่างน้อยก็ได้คิดถึง หลายๆคน การยุติการชุมนุม ที่หลังจาก ได้กล่าวยุติ กันเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วคือ 19 พฤษภาคมปี 53 หลังจากผมขึ้นไปพูดและก็ณัฐวุฒิพูดเราก็ได้เดินทาง ไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง ขณะนั้นผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และยังอยู่ในสมัยประชุม การควบคุมตัวนั้นจะเกิดขึ้นมาได้ ในกรณีการถูกจับกุม ไม่ใช่การมอบตัว เมื่อเป็นการมอบตัวนั้นในสมัยประชุม จะต้องทำเรื่องถึงประธานสภา และประธานสภาจะต้องขอมติสมาชิก เป็นเสียงข้างมาก ให้ไปดำเนินคดีได้ ปรากฏว่า พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเวลานั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็เนี่ยนะครับ ได้พาบรรดาแกนนำ ยกเว้นผมซึ่งความจริงพลตำรวจเอกอดุลก็เสนอว่าผมควรจะไปด้วย นะครับเพื่อความปลอดภัยของผมเอง คือบินไปที่ค่ายนเรศวร แต่ว่าเหมือนอะไรที่มาสะกิดใจอยู่ ว่ายังไม่ต้องไป วันนั้นได้มีหลายคนที่ได้เข้ามา เป็นเพื่อนเป็นพี่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านศรีแก้ว คุณวิชาญมีชัยนันท์ และก็วัฒนาเมืองสุขซึ่งก็ทำหน้าที่ ในการเจรจากับตัวแทนฝ่ายสอช.ส่วนสองคนนั้น นะครับ คุณวิชาญกับหมอชลน่าน ก็ทำหน้าที่ ในการอยู่เป็นเพื่อนกับผม เพราะว่าหลังจากที่ บรรดาแกนนำคนอื่นถูกนำตัวไปยังค่ายนเรศวรนั้น ผมต้องอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และเนี่ยนะครับก็ต้องรอให้ทาง DSI มาแจ้งข้อกล่าวหาในคดีก่อการร้าย ซึ่งเนี่ยนะครับ การแจ้งข้อกล่าวหา สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีก็คือว่าทาง DSI เขาก็จะต้องมีอัยการ ส่วนทางผมก็ต้องมีทนายความ ซึ่งขณะนั้นต่างคนก็ต่างไม่มีทั้งคู่ จึงเนี่ยนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหาไม่มีการสอบสวนใดๆเพราะการสอบสวนจะกระทำไม่ได้ ช่วงที่ผมได้เดินทางออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เห็นร่องรอยต่างๆได้เห็นควันไฟ นะครับและขณะอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะ ซึ่งเนี่ยนะครับการเดินทางก็ไปยังจุดนัดหมาย พันเอกดร.อภิวรรณวิริยะชัย ซึ่งเป็นมิตรร่วมรบกับผมนั้น ได้จัดคณะมารับตัวผมไป และคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ผมจะลืมไม่ได้คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ซึ่งได้ขับรถเอามาให้ ใช้ในระหว่าง ของการเนี่ยนะครับเดินทางหลังจาก นี้ไป เพราะเนี่ยนะครับ แต่ละคนก็ต่างก็คิดว่าผมหาความปลอดภัยไม่ได้เลย หมายความว่าคนที่อยู่ข้างในก็ระวังตัวคนอยู่ข้างนอกก็ระวังหัวกันในเวลานั้น พันเอกดร.อภิวรรณก็พาผมไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีกับบ้านหมู่มิตรคนหนึ่ง ก็อยู่กันเป็นร่วมเดือนนะครับ ได้ติดตามข่าวสาร โดยความเจ็บปวด เห็นภาพการแถลง การไป นะครับดำน้ำ แล้วก็ได้อาวุธที่สระในวัดประทุมวนาราม ได้มีการแถลงข่าวต่อทูตประเทศต่างๆ เวลานั้นต้องยอมรับความเป็นจริงว่า สภาพคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ เป็นผู้ก่อการร้ายเป็นพวกเผาบ้านเผาเมือง เป็นพวกโค่นล้มสถาบัน ไม่มีใครที่จะมีปากเสียงกันได้เลย ผมเองก็ต้องฟังด้วยความอดทน เพราะว่าอยู่ข้างนอก และก็ยังทำอะไรไม่ได้ รอจนกระทั่งว่า ได้มีการเปิดประชุม สภาและก็ไปประชุม และก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นครั้งแรก ซึ่งก็แทบจะอภิปรายไม่ได้ นะครับครั้งแรกชั่วโมงเศษๆเนี่ยนะ เพราะมีการลุกขึ้นมาประท้วง บอกว่าผมถูกดำเนินคดีฐานก่อการร้าย ไม่ควรที่จะอภิปรายไม่มีสิทธิ์ที่จะอภิปราย จนกระทั่งผมก็ย้อนเหมือนกันว่าคนที่ถูกข้อหา เป็นฆาตกร เข็นฆ่าประชาชน ก็ยังทำหน้าที่ได้ ท้ายที่สุดก็สามารถลุกขึ้นมาอภิปรายได้ และในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรอบนั้นเนี่ยนอกจากเหตุการณ์สลายการชุมนุม ยังเป็นเรื่องพฤติการอื่นๆ บรรดาสื่อสารมวลชนนั้น ต่างก็แห่มาถ่ายรูป เพราะเข้าใจว่าหลังจากผมอภิปราย ผมจะต้องหนีออกนอกประเทศอย่างแน่นอน หลังจากผมอภิปรายจบนั้น ได้มีสสก็คือคุณธิติมาฉายแสงน้องสาวคุณจตุรนต์ฉายแสง ก็มาบอกผมว่ามีรองอธิบดี กรมหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ มาแจ้งว่าให้ผมหนีไปเสีย มีฉะนั้นจะถูกฆ่า คุณติติมาเนี่ยนะครับก็รีบ มาบอกผม ผมก็ได้ ยิ้มรับ หลังจากนั้นเนี่ยครับผมไม่ได้อยู่ให้การอภิปรายเสร็จ เพราะว่ารู้สถานการณ์ แต่ก็ไม่ได้หลบลี้หนีไปไหนแล้วครับ ขยับตัว เพื่อจะรอโหวตการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันรุ่งขึ้น คนในแวดวงการเมืองสื่อสารมวลชนในขณะนั้น เข้าใจว่าวันรุ่งขึ้นจะไม่ได้เห็นผม ในที่ประชุมสภา ซึ่งเขาก็ผิดคาด ผมยังมาทำหน้าที่และไม่เคยหลบหนีแม้แต่เพียงวันเดียว หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อปิดสมัยประชุม ก็มีการยื่นถอนการประกันตัว แต่ศาลก็ให้โอกาสตอนนั้นเป็นจำเลยร่วม นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณการุณโหสกุล คุณวิเชียรขาวขำเวลานั้นก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ศาลก็ให้อนุญาต ให้ประกันตัว แต่ที่ผมเล่าเรื่องนี้กับท่านทั้งหลายฟังก็คือว่า ผมได้อธิบายกับบรรดาหมู่มิตรซึ่งแต่ละคนก็มีความห่วงใย บ้างก็ให้ไปอยู่นี่นะครับ ประเทศนู้นบ้างประเทศนี้บ้าง และก็หลายประเทศ ได้ยื่นมือแสดงความจำนง พร้อมที่จะพาออกนอกประเทศ หลายคนได้แสดงความห่วงใยเวลานั้นผมบอกว่า ถ้าผมไม่อยู่อีกคนหนึ่งพรรคพวกที่เหลือก็ อยู่ในเรือนจำ บ้างก็หลบลี้หนีภัย ใครจะอยู่ทวงความยุติธรรมให้กับคนที่ตาย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมีหน้าที่แสวงหาข้อเท็จจริง และก็ได้ข้อมูลตามลำดับ ไม่ว่าเรื่องกรณีเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับ ที่วรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลเป็นผู้อภิปราย ผมก็ฟังนะครับเจ้าหน้าที่คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่เขาเห็นใจในชะตากรรมนี้ ผมก็รู้ตลอดระยะเวลาว่า ผมก็คงจะ มีชะตากรรมอยู่ข้างนอกได้ไม่นาน เพราะว่าหลังจากนั้น เราก็มีการชุมนุมเพื่อเรียกร้อง ให้มีการปล่อยตัวพี่น้องเรา และก็หลังจากนั้นก็มีพี่น้องเราถูกฆ่าในพื้นที่ต่างๆ ในขณะนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งประเทศไม่มีใคร เจ้าหน้าที่คนไหนจะกล้ามาช่วย พันเอกดร.อภิวรรณเนี่ยนะครับมีรถประจำตำแหน่งนำหนึ่งคันเป็นคันเดียวของประเทศไทยเวลาไปไหนไปด้วยกัน และก็ มีคุณสุนีเหลืองวิจิตรก็มาเดินสายร่วมทัพกัน และก็บรรดาแกนนำที่เหลือเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ถูกจับ ก็ต่างมีการช่วยประคับประคองกันทั้งหมดเป็นชุดที่เหลืออยู่ ผมเองเนี่ยนะครับก็มีความรู้สึกเสมอว่า ระหว่างการสิ้นอิสรภาพซึ่งผมก็รู้ว่า หนทางข้างหน้าผมเต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะมีการยื่นถอนประกันกันทุกสัปดาห์ บางวันธาริตเพ็งดิตไปยื่นถอนประกันผม ผมไปต่อแถว ธาริตเพ็งดิตเพื่อคัดค้านการถอนประกันตัว เป็นภาพนี้นะครับทุเรศเวทนา แต่ก็แข็งขืนความรู้สึก แต่ทันทีที่มีการยุบสภา เพียงแค่3 วันผมก็ไม่รอด ก็ถูกคุมขัง ไปสมัครผู้แทนในเรือนจำ และก็รับรองเป็นคนสุดท้ายและถูกเพิกถอนเป็นคนแรก ก็น้อมรับชะตากรรม วันที่18พฤษภาคม55ศาลรัฐธรรมนูญก็ให้พ้นจากการเป็นสส แต่บัดนั้นยันบัดนี้เนี่ยนะครับก็ไม่มีโอกาสจะไปเข้าสภาแม้แต่เพียงครั้งเดียว และก็ ปัจจุบันก็อยู่เป็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 8-9 ปี ซึ่งก็มีคดีรออยู่100 ปีก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นที่เล่ากับพี่น้องทั้งหลายได้รับฟังก็คือว่า หลายคนได้มีข้อกังวลว่านปช.เราอยู่ในสภาพอย่างไร สื่อมวลชนก็ตั้งคำถามว่า นปช.อ่อนแอลงใช่หรือไม่ มีความแตกแยก กันใช่หรือไม่ ผมเนี่ยอยู่ในวัฒนธรรมสังคมแบบคนภาคใต้ ผมรู้ว่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น กับผมและพี่น้องนั้น คือความหวาดกลัว ความหวาดกลัวเนี่ยนะครับที่ผู้มีอำนาจแต่ละยุคแต่ละสมัย เขามีความกลัว และความกลัวในสำนวนของคนปากใต้ ก็คือนะครับ ไปยิงเสียก่อน ไปจับเสียก่อนไปจัดการเสียก่อน หรือจะไปขังเสียก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลา10 กว่าปีนี้ คู่ปฏิปักษ์ของผมทั้งหลาย เขาก็อยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บางเรื่อง ก็มีความกลัวที่เกินจริง บางคดีกำลังจะตัดสินก็ต้องเอาผมไปขังเอาไว้ ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะถ้ามีเหตุการณ์อะไร นะครับก็ต้องระวังที่ผมไว้ก่อน ทั้งที่ผมเองเนี่ยนะครับความจริงถ้าใครรู้จักเนี่ย จะไม่มีความสลับซับซ้อนใดๆปากกับใจตรงกัน และไม่มีทางเนี่ยนะครับพูดอย่างทำอย่าง และก็ปฏิบัติตนอย่างนี้ กันมาเนี่ยนะครับตลอดชีวิตนี้ เมื่อคนถามว่า นะครับนปช.อ่อนแอลงหรือเปล่าคนเสื้อแดงอ่อนแอลงหรือไม่ บางคนถามถึงขนาดว่ายังไม่เข็ดอีกหรือทั้งพฤษภา35พฤษภา53ผมก็ได้ตอบว่า ยอมรับความเป็นจริง ว่าเนี่ยครับความแข็งแรงในพ.ศ. 2563เนี่ย จะไปแข็งแรงเหมือนปี 2553 ไม่ได้ แต่ถ้าผมเป็นคนที่ไม่เข้าใจ ยังเขียนเสือให้วัวกลัวอยู่ วัวก็ยังเป็นวัววันยังค่ำ ทั้งที่ผมอยู่ในสภาพเสือพิการ แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะต้องถูกจัดการ เหมือนอย่างที่เคยเจอกันมา แต่ไม่ใช่ความหวาดกลัว เพียงแต่ว่าฝ่ายหนึ่งเขากลัว และในขณะที่เราเองไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ทำท่าแข็งแรงแต่ความจริงเนี่ยครับมันหมดสภาพมันไม่ใช่ เราต้องยอมรับความเป็นจริง ถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นจริงหลายคนก็บอกว่า ทำไมไปตอบว่านะครับไม่แข็งแรงเท่าปี53 ต้องการ ความเป็นผู้นำบอกว่าเรายังแข็งแกร่งเหมือนเดิม แน่นอนที่สุดนี่นะครับ เราก็รู้สภาพเหมือนกัน เหมือนผมเนี่ยนะครับ หลายคนที่เคยตั้งคำถามว่า ไปเจรจากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 21-22 พฤษภา 57 ทำไม ผมไปตะเวนดูทุกเช้าวันที่ 21 พฤษภา คนเหลือน้อยกว่าวันที่ 19 พฤษภาคมปี 53 หลายเท่า ทั้งถนนอักษะเหลือคนไม่ถึง500คน นั่นนะครับผมจึงตัดสินใจว่าทำไมเอาแกนนำ หลักๆไปทั้งหมด เพราะเนี่ยนะครับ มีทางเดียวที่จะยุติการรัฐประหารได้ คือการเจรจาซึ่งก็ทำไม่สำเร็จ และขนาดในแนวเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าจัดชุดในการต่อสู้จะมีการตายเหมือนใบไม้ร่วงกัน ผมเวียนเนี่ยนะครับไม่ใช่เวียนรอบเดียวบอก น้องที่ขับรถบอกเวียนกลับอีก ดูจนกระทั่งตกผลึกว่า เราได้ถูกปิดล้อมไว้หมดแล้ว ไม่มีสภาพใดๆที่จะต่อสู้ได้การเจรจา จึงมีความจำเป็นเพราะที่คนไม่มามันก็ถูกปิดล้อมหมด นะครับ ถูกรัดจนกระทั่งว่าไม่มีสภาพแล้ว และถ้าเนี่ยนะครับเอาชุดที่คิดจะต่อสู้ยันกันนั้นนะครับก็ต้องมีคนบาดเจ็บล้มตาย เพราะฉะนั้นก็วาดหวังกันว่าการเจรจามันคือทางออก เพราะมันเป็นทางเลือกเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ว่า ไม่รู้หรือไงรู้ไง และนอกจากรู้เขาก็รู้เราด้วยว่ามันไม่มีสภาพ และคนที่มันเป็นผู้นำเนี่ย มันต้องรับผิดชอบต่อทุกชีวิตทั้งถ้าเรารู้ว่า มันสถานการณ์อันนี้และเราผ่านปี53มา เรารู้ทันทีว่าเรายันไม่อยู่ เพราะคน เหลือน้อยมาก น้อยเนี่ยนะครับน้อยกว่าเหตุการณ์ ปี53เป็นกว่า10เท่าตัว นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังมีความวิตก หลายแวดวงนะครับ ผมเองก็มีการข่าวพอสมควร พอมีอะไรก็จะเง้อมาทางผมเนี่ย นะครับก็มีข้อกังวลข้อสงสัย และเสร็จแล้วเนี่ยความกังวลข้อสงสัยดังกล่าวนั้น ก็จะคิดว่าจะจัดการกับผมอย่างไรอีก ทั้งโดยข้อเท็จจริงนั้น เราเข้าใจในบริบท ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหน เพราะไม่ใช่เฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดง ประวัติศาสตร์การต่อสู้ไม่ว่าพวก14ตุลา6ตุลาพฤษภาเนี่ย หลังจากเสร็จเนี่ยนะครับก็กระจายกันไปตามที่ต่างๆไม่ว่านกสีเหลืองพิราบขาวเนี่ยนะครับ หรือจะพฤษภา หรือแม้กระทั่งคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลือง แต่ว่าที่เรายังเป็นเนี่ยนะครับ ยังพอเป็นรูปแบบเป็นองค์กรอยู่บ้างทั้งที่เราก็รู้ว่าสภาพมันไม่เหมือนเดิมหรอก และขณะเดียวกันถ้าเราแข็งแรงไม่จริงก็ไม่ต้องทำตัวแข็งแรง เพราะผมเองก็ไม่เห็นว่านะครับ ถ้าเราไม่แข็งแรงแล้วเราจะทำแข็งแรงแล้วจะได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเข้าใจทุกหน้าที่ทุกบริบท และเนี่ยครับ ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้จัดงานร่วมกันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะทะเลาะเบาะแว้งอะไร ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลย แต่เพราะผมเข้าใจ อยู่กันอย่างนี้ดีแล้ว เพราะเนี่ยนะครับ อยู่ให้เขากลัว ทั้งที่ไม่มีอะไรน่ากลัวเนี่ย อันเนี้ยครับ มันจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้น มันไม่ได้อาศัยความน่ากลัว เพียงอย่างเดียว การที่แต่ละคนเนี่ยนะครับไปยืนณจุดยืนของตัวเอง และก็รักษาจุดยืนกันเอาไว้ และที่สำคัญคือการพูดความจริงเนี่ย ความจริงมันจะกัดกร่อนความไม่จริง ความดีจะกัดกร่อนความเลว ความสุจริตจะกัดกร่อนความทุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นอานุภาพยิ่งกว่าการสร้างภาพใดๆผมผ่านมาหมดแล้วเนี่ย เห็นพฤษภา35เห็นเมษาพฤษภา53เห็นคนจำนวนมาก และก็เห็นเวลาที่ไม่มีใคร เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยผ่าน เราไม่มีความเข้าใจ เราก็มีความรู้สึกว่าทรนงโอ้อวดว่าเรายังแข็งแรง และก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับให้ศัตรูซึ่งยังแข็งแรงอยู่ นะครับแล้วถ้าไปคิดกันแบบเดิมเนี่ยนะครับออกกันแบบเดิมเราก็ถูกจัดการกันแบบเดิมไม่เปลี่ยน แต่ความจริงกับความทุกข์ที่มันปรากฏเนี่ย มันมีพลานุภาพ วันนี้โลกมันได้เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเรายืนอยู่ณจุดใดลุกขึ้นมาพูดเนี่ย แม้ว่านี่นะครับหน่วยงานจะพยายามบล็อกล็อกล็อกนู่นนี่นั่นทำไม่ได้ นะครับไม่มีปัญหาอะไรกับผมหรอก ก็รู้อยู่ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับ เราต้องการอธิบายนะครับ ว่าโลกสมัยใหม่นี้ การปรับเปลี่ยนให้เข้าคือการพูดความจริง การพูดความจริงมันยังมีพลานุภาพกันอยู่ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ตู่ไม่นั่งพูด <laughs> แบบฟิลสบายสบายบ้างผมก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องฝึกหน่อย เพราะตัวเองก็ถนัดกันแบบนี้ เพราะลุคใหม่คนนิยมแบบพูดแบบสบายสบาย พูดในรถบ้าง <laughs> ผมก็บอกขับรถไม่เป็นดูมันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเอาเถอะครับว่า เรายอมรับความเป็นจริง และความจริงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่บอกว่า อ่อนแอแล้วไง อ่อนแอแล้วไปสยบยอมจำนนมันไม่มีเลย แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม ในเรื่อง นะครับ การออกมาสำแดงพลัง ซึ่ง ผมเองก็ยัง เชื่อว่า ไอ้การสำแดงพลังอย่างนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะมากกว่าเดิมก็ได้ เพียงแต่ว่าวันนี้เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง จึงบอกว่าการรักษาศาลาไม่ให้ร้างเอาไว้เนี่ย เพราะเราเนี่ยนะครับเรื่องราวมันยังไม่จบมีพี่น้องเราอยู่ในเรือนจำที่เหลือก็ยังสู้คดีกันอยู่ ยังมีคนทุกข์มากมาย ยังมีคนต้องการได้รับการเยียวยาเรื่องหัวใจ มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถามว่าแตกแยกป่ะผมบอกไม่มีความแตกแยกอะไรกับใครทั้งนั้น ผมไม่ทะเลาะอะไรกับใครทักคนเดียวนะ และก็จะไม่ทะเลาะด้วย และผมก็มองอย่างเข้าใจ คือถ้าไม่แข็งแรงจริงก็อย่าทำตัวให้เขาเห็นว่าแข็งแรงไอ้เขากลัวแล้วก็ทำลายทั้งที่ ยังไม่มีความแข็งแรงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการยืนเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสำแดงพลัง เพราะว่าการพูดที่มันมีพลานุภาพคือการพูดความจริง และให้ความจริงมันไปทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลายคนตอนแรกอาจจะไม่มีความเข้าใจ ผมนี่เนี่ยนะครับเห็นบริบทนี้ผม ไม่ต้องการคิดจะเปลี่ยนเลย เพราะว่าเนี่ยนะครับโลกสมัยใหม่ยืนตรงไหนก็แสดงเจตนารมณ์กันได้ เหมือนเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องเนี่ยนะครับร่วมในการต่อสู้ คุณจะทำบุญที่ไหนเนี่ยครับตอนเช้าจะไปตักบาตร ไปถวายพระเพลไปทำบุญสังฆทานทำไปเถอะ นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องมารวมกันนะครับเราตรงกลางคนก็อยากจะถามว่าทำตรงไหน ผมก็บอกวัดนวลจันทร์ตักบาตรเสร็จเนี่ยนะครับก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนเมษาพฤษภา53และทุกเหตุการณ์เสร็จก็ ผมก็ไปนั่งที่สถานที่ก่อสร้างออฟฟิศใหม่ คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกกับพี่น้องว่าผมไม่ได้หลงกับมายาภาพ และความจริงเนี่ยนะครับ ถ้าทุกอย่างมันแล้วเสร็จหมดแล้วนะครับบ้านเมืองสู่ภาวะปกติ แต่ละคนก็จะได้ไปทำหน้าที่โดยไม่ต้องสวมหัวโขนอะไร เป็นประชาชนตามปกติ ต่อมาหลายคนก็ตั้งคำถามว่า ร้านกาแฟเนี่ยนะครับพีท ของเราเนี่ยจะยังไงผมบอกว่า ถือว่าปิดโดยถาวรก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ได้เก็บข้าวของรอย้ายไปที่แห่งใหม่ นะครับ แม้ว่าห้างจะเปิด แต่ว่าเราได้เก็บข้าวของซึ่งก็ใช้เวลาอีกไม่นาน นะครับอยากให้พี่น้องไปที่ใหม่กันมากกว่า นะครับเพราะว่าเก็บข้าวของกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็สร้างกันด้วยความยากลำบากภายใต้เศรษฐกิจจำกัดจำเขียนนี้ แต่ว่าการก่อสร้างก็ไปไกลมากแล้ว นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าเนี่ยนะครับเดือนหน้า อย่างไร นะครับก็ได้มีการอพยพกันอย่างแน่นอน แม้ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ค่อยๆทำไป ตามสภาพนะครับบรรดาหมู่มิตรก็มาช่วยกันทุกฝ่าย นะครับเพื่อให้ สถานที่ ทั้งpeacetvและสถานที่ของภาคประชาชนนั้น เราก็จะได้พบปะพูดคุยกัน ซึ่งก็ ใกล้เต็มทีแล้วใกล้ความจริงเต็มที ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะสะดวกนะ สมัยนี้ไปที่ไหนก็เจอแต่คนทุกข์คนยากลำบากกันทั้งนั้น นะครับไม่ต้องเอ่ยปากกันเพราะว่ารู้ว่าต่างคนต่างยาก แต่ว่าก็ ทำกันด้วยความยากลำบากก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้ว ก็พี่น้องที่เป็นแฟนประจำร้านกาแฟก็รอไปที่แห่งใหม่ นะครับที่นู่นก็เป็นอีกฟิลเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง นะครับเราก็ ด้วยความเข้าใจนะครับ มันเปิดสถานีแห่งใหม่ก็ต้องเชิญคุณสงคราม กิจเลิศไพโรจน์ก็ไปร่วมเพราะเราก็อาศัยชายคานี้มายาวนาน ด้วยความอบอุ่น นะครับเพียงแต่ว่าห้างเขาก็ต้องปรับ นะครับปรับปรุงตามสภาพกันเราก็อพยพกันไปที่แห่งใหม่ ด้วยความรักด้วยความเข้าใจกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ร้านกาแฟก็รอเนี่ยนะครับ ช้าที่สุดเนี่ยนะครับภายในเดือนหน้าอาจจะปลายปลายเดือนก็จะได้เปิดให้กับพี่น้อง ได้ไปนั่งพบปะกันที่นั่น นะครับคงจะเป็นสวนสวยๆ นะครับที่พี่น้องจะไปสัมผัสได้ ห้องส่งก็คงจะทยอยอพยพเพราะว่าส่วนต่างๆก็เก็บข้าวเก็บของกันเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นส่วนที่ยังจะต้องออกอากาศเกี่ยวข้อง นะครับในการต้อง ทำรายการโทรทัศน์ก็ยังจะต้องดำรงอยู่ แต่ว่าคงจะต้องทยอยอพยพกันในส่วนนี้หลังจากเนี่ยนะครับห้องหับเนี่ยนะครับจะได้แล้วเสร็จ นะครับก็บอกว่าร้านกาแฟก็รอนิดนะครับถึงไหนก็ถึงไหนก็ไปรอเปิดที่ใหม่ กันทีเดียว นะครับก็ด้วยความวาดหวังว่า ควันหลงพฤษภาก็มีหลากหลายเรื่องราวแต่ที่มีข่าวดีก็คือ อนุสาวรีย์วีรชนพฤษภา35นะครับในส่วนกทมเนี่ย ผมได้คุยกับผู้รับเหมาซึ่งเขายืนอยู่ในที่วันไปรำลึกนั้นเขาบอกว่า2 เดือนจบละ นะครับเราก็จะมีสถานที่ของภาคประชาชน หลังจากสน.ชนะสงครามซึ่งมาอยู่ชั่วคราวสถานที่ยังใหม่เสร็จเป็นพื้นที่แปลงกว่า3ไร่เป็นพื้นที่สวนและก็มีตัวอนุสาวรีย์ นะครับจากไม่เหมือนกับอนุสรณ์สถาน14ตุลาที่นั่นมีห้องหับ ที่นี่เป็นสวนและตัวอนุสาวรีย์ ก็28ปีก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจ เพราะ14ตุลากว่าจะได้อนุสาวรีย์ก็30ปี ส่วนเมษาพฤษภา53ทุกอย่าง ยังอีกยาวไกล นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูด นะครับส่งท้ายในการครบรอบ10ปี10เมษา19พฤษภาปี53ก็แล้วกันยกเว้นว่า นะครับมีคนไม่หยุดและก็มาชวนทะเลาะก็จะพร้อม นะครับอย่างตามที่ผมอธิบายความ นะครับไม่ขัดข้องเลยนะครับไม่ว่า ท่านจะชวนไปมุมไหน นะครับจะตอบโต้หักล้างต่างๆนะครับทุกอย่างก็อยู่ใน สมองความทรงจำแทบทั้งสิ้น นะครับเพราะว่า ได้พูดเรื่องนี้กันมายาวนาน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ